Trend of feed additive for animal in the future เทรนด์สารเสริมสำหรับสัตว์ในอนาคต เทรนด์สุขภาพและความปลอดภัยของสัตว์เป็นประเด็นที่กำลังมาแรง การที่สัตว์มีสุขภาพที่แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดีถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ทำให้ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะรักษาอาการป่วยต่างๆของสัตว์ ไม่เกิดการตกค้างหรือทำให้สัตว์เกิดการดื้อยา ดังนั้นเกษตรกรจึงเริ่มหันมาดูแลสุขภาพสัตว์ โดยการเสริมสารจากธรรมชาติเพื่อส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์ สารเสริมจากธรรมชาติที่ส่งผลดีต่อสุขภาพของสัตว์มีมากมายในท้องตลาด จะขอยกตัวอย่างสารเสริมธรรมชาติที่นิยมใช้ดังนี้ 1. โปรไบโอติก คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเมื่อได้รับในปริมาณที่เพียงพอจะเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของสัตว์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานเยื่อบุผิวลำไส้ และภูมิคุ้มกันเยื่อเมือก ซึ่งเป็นปราการแรกที่สำคัญในการป้องกันเชื้อก่อโรคภายใน ส่งเสริมความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยและการดูดซึมสารอาหาร ปรับปรุงประสิทธิภาพของการเจริญเติบโต ลดการใช้ยาปฏิชีวนะ 2. prebiotic คือโพลีแซคคาไรด์และโอลิโกแซคคาไรด์ที่สัตว์ไม่สามารถย่อยและดูดซึมได้ แต่จะถูกย่อยโดยแบคทีเรีย probiotic มีส่วนช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหาร สร้างกรดไขมันระเหยง่าย ส่งผลต่อการพัฒนาการดูดซึมโภชนะ ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในทางเดินอาหาร ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และสร้างเกราะป้องกันบริเวณเยื่อบุลำไส้ในการดักจับเชื้อก่อโรค 3. ซินไบโอติก คือการรวมกันระหว่าง probiotic และ prebiotic เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ส่งเสริมการเจริญเติบโตของ probiotic ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีจากการใช้ prebiotic เป็นอาหาร ปรับปรุงการใช้ประโยชน์ได้ของอาหาร ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของการเจริญเติบโต มีผลป้องกันและยับยั้งจุลินทรีย์ก่อโรคในระบบทางเดินอาหาร ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย 4. ไฟโตจีนิกหรือไฟโตไบโอติก คือสารประกอบที่ได้จากพืช เช่น สมุนไพร หรือสารสกัดจากพืช มีส่วนช่วยในการปรับปรุงการใช้ประโยชน์ได้ของอาหาร และปรับปรุงประสิทธิภาพของการเจริญเติบโต ทั้งยังปรับปรุงสมดุลจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหาร ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยส่งเสริมการทำงานของตับ หากท่านสนใจสินค้านวัตกรรม สารปรุงแต่งและสารเสริมคุณภาพอาหารสัตว์ ที่ผลิตจากธรรมชาติ ปราศจากยาปฏิชีวนะ สามารถติดต่อเราได้ที่ข้อมูลตามด้านล่างนี้ เราขอขอบคุณที่ไว้วางใจให้ Nuevotec ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ